ข้อสามใหญ่นะคะ จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ข้อหนึ่ง รูทสิบสองคูณรูทเจ็ดสิบห้า จากข้อนี้เนี่ย เขาบอกว่าให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ซึ่งก็คือรูปที่มัน เราคุ้นเคยมากที่สุดนะคะ อย่างข้อนี้เนี่ย เอ่อ รูปอย่างง่ายเป็นรูปที่คุ้นเคย แล้วก็รูปที่ไม่สามารถทำอะไรต่อได้แล้วนะคะ อย่างในข้อนี้เนี่ยเป็นรูทสิบสองคูณรูทเจ็ดสิบห้านะคะ รูทสิบสอง จากหลักที่เราทราบว่า ในเรื่องสมบัติของ ของกรณนะคะ ก็เป็น root a คูณ root b นะคะ จะได้เท่ากับ root a คูณ b อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเราก็เอามาคูณกันได้นะคะ เป็น root สิบสองคูณเจ็ดสิบห้า แล้วเราก็ทำการแยกตัวประกอบนะคะ เพื่อดึงออกมา ก็ จากการแยกนะคะ สิบสอง ก็คือ สี่คูณสาม ใช่ไหมคะ สี่ ก็คือ สองคูณสอง เพราะฉะนั้นก็เป็น สองคูณสองคูณสาม นะคะ คูณกับ เจ็ดสิบห้า ก็คือ ยี่สิบห้าคูณสาม ยี่สิบห้า ก็คือ ห้าคูณห้า นะคะ แล้วก็คูณสาม อันนี้นะคะจะเห็นว่ามีสองซ้ำกันสองตัว มีห้าซ้ำกันสองตัว แล้วก็มีสามซ้ำกันสองตัวนะคะ ดังนั้นเราก็ดึงออกมาได้เลยนะคะ เป็น สองคูณห้าคูณสามนะคะ ดึงออกมาจากรูท ก็จะได้เป็น เท่ากับ สามสิบ นะคะ คือคำตอบ ต่อมาข้อที่สอง รูทสิบสองคูณ ขอโทษค่ะ รูทสองคูณรูทสิบสอง นะคะ ก็คือข้อนี้ เป็นเท่ากับรูทสองคูณสิบสองนั่นเองนะคะ สิบสองเกิดจากสี่คูณสามหรือว่าสองคูณสองคูณสามนะคะ เราจะเห็นว่ามีเลขสองซ้ำกัน สองครั้งอยู่หนึ่งตัว อยู่หนึ่งคู่นะคะ เราก็ดึงออกมาได้นะคะ ส่วนตัวข้างในเนี่ยไม่สามารถดึงได้แล้ว เราก็เอามาคูณกันเป็นรูทหกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบว่าสองรูทหก ต่อมาข้อที่สาม รากที่สามของห้าสิบสี่คูณรากที่สามของสี่นะคะ ข้อนี้ก็คือเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะต้องทราบนะคะว่าจากหลักนี้เนี่ย root a คูณ root b เท่ากับ root a คูณ b เนี่ย จริงๆแล้วเป็นรากที่ n นะคะ คือหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นรากอะไรก็สามารถใช้หลักนี้ได้นะคะ ก็คือรากที่ n ของ a คูณรากที่ n ของ b เท่ากับรากที่ n ของ a คูณ b นะคะ อันนี้สำคัญมาก ต่อมานะคะก็เอามาคูณกัน ได้เป็นรากที่สามของห้าสิบสี่คูณสี่นะคะ ก็ได้เท่ากับรากที่สามของ ห้าสิบสี่ เราแยกตัวประกอบก็จะได้เป็นสองคูณยี่สิบเจ็ดหรือว่าสามกำลังสามนั่นเองนะคะ คูณกับสี่ก็คือสองกำลังสอง อย่างนี้เมื่อเราจัดรูปแล้วก็จะได้เป็นรากที่สามของสองยกกำลังสามคูณสามยกกำลังสาม นะคะ ก็ได้เป็นเท่ากับ เมื่อดึงออกมานะคะเป็นรากที่สามมีสองกำลังสามก็จะได้ออกมาเป็นสองคูณกับมีสามยกกำลังสามอยู่ในรากที่สามก็เป็นสามนะคะเพราะฉะนั้นตอบเท่ากับ หกนะคะ คือจากหลักข้อนี้นะคะก็คือ รากที่ n ของ a ยกกำลัง n จะได้เท่ากับ a นะคะ f a ค่ะขอโทษทีรากที่ n ของ a ยกกำลัง n เท่ากับ f a นะคะ ซึ่งจะต้องใช้ f เนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของ พวก ยกกำลัง เออขอโทษค่ะเดี๋ยวตรงนี้ไม่ใช่ f a นะคะตรงนี้เป็น a เฉยๆก่อน นะคะ รากที่ n ของ a ยกกำลัง n เท่ากับ a อันนี้นะคะสำคัญ เพราะว่าอย่างข้อนี้เนี่ยรากที่สามของสองยกกำลังสามคือสองรากที่สามของสามยกกำลังสามก็คือสามนั่นเองนะคะก็ตอบเป็นหก ต่อมาข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะ รากที่สามคูณรากที่ ขอโทษค่ะ รูทสามคูณรูทเก้าเท่ากับคูณรูทยี่สิบเจ็ดนะคะ จากข้อนี้นะคะก็จากสมบัติที่บอกว่ารากที่ n ของ a คูณรากที่ n ของ b เท่ากับรากที่ n ของ a คูณ b ก็เอามาคูณกันให้หมดเลยอยู่ในรากที่สองนะคะก็จะได้เป็นสามคูณเก้าคูณยี่สิบเจ็ด แล้วก็แยกตัวประกอบนะคะสาม เก้าคือสามยกกำลังสอง คูณกับยี่สิบเจ็ดคือสามยกกำลังสามเมื่อนำมาคูณกันในรูทนะคะตามหลักของเลขยกกำลังนะคะที่บอกว่า a ยกกำลัง n คูณ a ยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะคะก็คือเลขยกกำลังคูณกันโดยที่ฐานเหมือนกันเนี่ยจะได้คำตอบเท่ากับ ฐานตัวนั้น ยกกำลังโดยมีเลขชี้กำลังคือ m บวก n ก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นสามยกกำลังหนึ่งบวกสองบวกสามได้เป็นรูทสามยกกำลังหกนะคะถอดออกมาก็คือสามยกกำลังหกหารสองนั่นเองนะคะคือสามยกกำลัง สามก็ได้คำตอบออกมาเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะคือคำตอบ จากข้อนี้นะคะข้อที่สี่เนี่ยจะต้องใช้หลักเรื่องของเลขยกกำลังเข้ามาผสมอยู่ด้วยนะคะแต่ก็เป็นสมบัติง่ายๆนะคะก็คือเลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกรณนะคะ ก็เรื่องที่สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือการแยกตัวประกอบนะคะ จะต้องแยกออกมาเป็นนะคะ อย่างข้อนี้ก็คือ เก้า คือ สามกำลังสอง ยี่สิบเจ็ด คือ สามกำลังสาม นั่นเองนะคะ ถ้ารู้หลักเหล่านี้แล้วเอามาผสมกันนะคะ ก็จะสามารถหาคำตอบได้ค่ะ